สวัสดีครับ วันนี้ครับมาถึงสวน เวลาก็ใกล้ค่ำแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ตามที่ได้สัญญาไว้ครับว่า คลิปก่อนนะครับ ได้ปลูกทุเรียน เล็กนะครับ บนคันนาแล้วก็ ปล่อยไว้ประมาณหนึ่งเดือน ไม่ใส่ปุ๋ยครับ วันแล้วก็มาใส่ปุ๋ยนะครับให้ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยทางใบ นะครับปุ๋ยทางใบแล้วก็ปุ๋ยทางดินนะครับ ผ่านมาสิบหกวันครับสิบหกวัน วันนี้ก็มาติดตามดูนะครับว่าหลังจากใส่ปุ๋ยไปสิบหกวันนะครับ ให้ปุ๋ยสูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด นะครับบวกกับฮิวมิกนะครับทางดินนะครับแล้วก็โรยปุ๋ยคอกรอบโคน รอบบริเวณโคนนะครับ แล้วก็ให้ปุ๋ยทางใบนะครับ สูตร ยี่สิบห้า ห้า ห้า ผสมแคลเซียมโบรอนและ แมกนีเซียมสังกะสีครับวันนี้มาตรวจดูครับว่าเป็นยังไงครับ ในช่วงที่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับคลิปก่อนนี้จะ ต้นโทรมนะครับ เนื่องจากว่าต้นกล้านั้นก็เป็นต้นกล้าที่ ทิ้งไว้นานนะครับ จนโทรมนะครับดินในถุง ดินปลูกในถุง บดธาตุอาหารนะครับ ก็เอามาลงดินนะครับมาลงดิน เนี่ยนะครับต้นนี้นะครับ ก็ได้ธาตุอาหารได้อาหารไปไปนะครับใบเก่านี้ก็จะร่วงทิ้งนะครับ ใบเก่านี้เป็นใบโทรมนะครับ เห็นมีงอกออกมานะครับมีตาดอก มีตา ยอดงอกออกมาครับ อันนี้นะครับ ดูต้นนี้ครับ ต้นนี้ใบเก่าก็เหลืองนะครับเดี๋ยวเขาก็จะร่วงไปนะครับ มี ยอดงอกออกมาครับยอดออกมาครับ ตอนนี้ก็มาดูครับต้นนี้ครับ ใบเก่ายังมีนะครับใบเก่ายังมี แล้วก็มี ยอดงอกออกมาครับ หลังจากได้ปุ๋ยนะครับนี้ก็ทำโคน นิดหน่อยครับเดี๋ยวต้องทำอีกนะครับทำโคน ต้นนี้นะครับ ก็ใบเก่ายังมีนะครับ ก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะครับได้ปุ๋ยไปนะครับเป็นธรรมดา ต้นนี้นะครับ จากที่แล้วนะครับเป็น ใบเก่า ใบเล็กๆนะครับก็มีใบเก่าเขียวขึ้นแล้วก็มี แตกยอดออกมานะครับอย่างเงี้ยนะครับแตกยอดออกมา สิบหกวันนะครับผ่านไปสิบหกวัน ครับ อ่านี่โคนดูโคนนะครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ มีประมาณสามสิบต้นครับ ก็ดูตัวนี้นะครับเนี่ยใบต้นนี้นะครับ ก็ได้อาหารทานอาหารนะครับ ใบแตกยอดมานะครับแตกยอดมานะครับ อ่าครับ ก็โอเคครับ ก็มีแตกยอดนะครับแตกยอด เห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ นี้ทุ่งข้าวนาข้าวอยู่ข้างๆครับ ตามดูการเปลี่ยนแปลงครับหลังจากที่ใส่ปุ๋ยให้ปุ๋ยไปแล้วนะครับ อันนี้ก็มีนะครับเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นแต่ว่าใบเก่ายังมีครับก็เขียวขึ้นนะครับ ใบเก่าเขียวขึ้นแล้วก็ มีปุ่มยอดออกมานะครับนี่คือทำโคนอย่างนี้นะครับให้ปุ๋ยคอก นะครับ ใบนี้ครับเหมือนกัน ใบเก่านะครับเดี๋ยวเขา เขาได้ปุ๋ยแล้วก็คงจะเปลี่ยน ผลัดใบครับคงจะผลัดใบนะครับ ครับต้นนี้นะครับดู ต้นนี้ดูครับแต่มีใบใบใบใหม่นะครับอันนี้เป็นอะไรเป็น โอ้เป็นตัว แมลงครับต้องเอาออกครับเดี๋ยวมาทำเพลี้ย นะครับ ก็มีใบ ใบใหม่นะใบเก่าก็ร่วงไปนะครับตามข้างล่างนะครับ ครับ ก็ใบใหม่ที่งอกมาก็ใหญ่ขึ้นใบใหญ่ขึ้น นี่ครับต้นนี้ก็ มีการ เปลี่ยนแปลงนะครับเนี่ยนะครับมีปุ่ม ตาใบออกมานะครับ นี่ครับ อืมกำลังจะเริ่มนะครับแค่สิบหกวันนะครับเขาได้อาหารแล้วก็ปรุงอาหาร ครับเนี่ยทำโคนแบบนี้ครับทำโคนใหม่เมื่อก่อนหญ้าคุมนะครับแรกๆนะครับ ต้นนี้นะครับ ยังมีใบใหม่ใบเก่าอยู่ครับเนี่ย ใบใหม่ก็แตกยอดออกมานะครับ อย่างนี้นะครับ ดูเรื่อยๆครับ ต้นนี้ครับ ก็ ก็มีการเปลี่ยนแปลงมีใบมียอด ยอดใหม่ออกมาครับ ยอดใหม่ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ปลูกทุเรียนบนคันนาครับ นี่ครับ ปลูกไปตามคันนาคันนานี้ทำไว้ กว้างห้าเมตรครับ ก็มาปลูกทุเรียนนี้นะครับนี่เนี่ย ดูต้นนี้ครับมีปุ่มยอดออกมาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผ่านไปสัก อีกสักอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ใบเขาคงจะเป็นพวงนะครับ เป็นพวงดีเลยครับเนี่ย นี่ครับทำโคนใหม่ครับ รีบดูครับเพราะว่าจะมืด อ๋ออันนี้พ่นสาร เป็นใบอาจจะใบใบร่วงครับใบใบเขาร่วงแล้วครับก็มี แตกยอดออกมาเนี่ยนะครับ เป็นยอดจะไม่ตายครับเนี่ยยอดยอด มีอะไรติดนะครับน่าจะเป็นมีแมง แมงติดครับ อืม นี่ครับอ่าเดี๋ยวก็มาดึงออกที่หลังนะครับ นี่ก็เปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นครับ ต้นนี้ครับเป็นไง ให้ดูครับ มีใบ ใบยอดออกมาครับใบเก่าก็ยังเหลืองอยู่บ้างแต่ว่าก็เขียวขึ้นนะครับหลังจากที่ให้ปุ๋ยไปนะครับ ต้นนี้ครับ อ่าใบเป็นพวงออกมานะครับยอดมา แล้วก็ได้รับปุ๋ยแล้วก็ไปสร้าง ดีครับอย่างนี้ครับ รับปุ๋ย ฝนเพิ่งตกไป ตกไม่หนักครับ ยังมีฝนอยู่ ช่วง จะกลางเดือนตุลาคมแล้วครับยังมีฝนตกปล่อยๆมาอยู่นะครับ ฝนตามพายุนะครับ โอ้นะครับ ใบใหม่ทั้งนั้นนะครับเห็นใบใหม่ใบเก่าก็ร่วงไปแล้วนะครับ ใบใหม่เนี่ย ครับ ดีครับดีครับก็มีแตกแตกตา ใบออกมาบ้างนะครับอย่างนี้นะครับ ดูครับ อืม โอเคครับ ต้นนี้ก็โอเค ต้นนี้น่าจะเป็นใบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผ่านไปสิบหกวันใบเก่าร่วงทิ้งนะครับ ใบใหม่นะครับก็เป็นใบที่ใหญ่ขึ้นนะครับเดี๋ยวเขาก็จะแข็งแรงแล้วก็ทำหน้าที่สังเคราะห์แสง เป็นใบเพสลาดได้ครับอย่างนี้ครับ ดูครับ ตอนจะค่ำเขาคงจะนอนหลับนะครับนอน นี่ครับ ดูครับดู อืม โอ้ ครับมีแตกใบออกมาครับแตกยอดออกมา ครับ ก็โอเคนะครับ ต้นนี้นะครับ เหมือนกันครับมี ใบเก่าร่วงไปเริ่มทยอยร่วงไปแล้วก็มีใบใหม่ออกมานะครับใบใหม่ ดูครับดูครับทำโคนอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวคงต้อง ทำโคนเอา เศษหญ้ามาคลุมโคนด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ เข้าหน้าหนาวนี้ต้องคลุมโคนนะครับเพราะทุเรียนเล็กเขา จะไม่ค่อยสู้หนาวครับต้องป้องกันให้เขานะครับ อันนี้ก็ยังเป็นใบ ยอดอยู่ครับแตกยอดอยู่นะครับ ทำโคน สรุปแล้วหลังจากใส่ปุ๋ยไปสิบหกวันครับ ทุเรียนมีการ ตอบสนองรับปุ๋ยไปแล้วก็ แตกยอดออกมาใหม่ครับใบเก่าก็จะร่วงไปนะครับถือว่าโอโอเคครับดีครับ ถ้าอยากให้เห็นความแตกต่างนะครับดูเทียบกับคลิปเก่า ที่ชื่อทุเรียนหนึ่งเดือนนะครับให้ปุ๋ยนะครับ คลิปของช่องนี้นะครับ ก็เทียบจะเห็นความแตกต่างชัดเจนนะครับ การใส่ปุ๋ยต้องใส่ให้พอเหมาะแล้วก็ใส่ให้ถูกวิธีด้วยนะครับ ครับถ้าติดตามคลิปดูตลอดจะรู้ว่าวิธี ที่ทางสวนนี้ใส่ เขาทำยังไงครับก็จะได้แนะนำต่อไปครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ